นิมนต์นิมนต์ครับถามเลยครับ
ขอโอกาสพระเถระด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ขอโอกาสถามท่านอาจารย์ที่บรรยายนะฮะ คือผมเองเป็น พระที่บวชใหม่นะก็ยังไม่ รู้ เรื่องปริยัติที่ชัดเจนในเรื่องของ ปาราชิกสี่นะแล้วก็เคยสงสัยในข้อที่
เก่านะอยู่ที่
ว่าคำอวดอุตริเนี่ยนะอาจารย์
เก่า ของผมนะ
ทีนี้ คำ ที่ว่าอวดอุตรินี่ มันไป ขัดกับความรู้สึกที่ ข้อที่เป็นอกุศลกรรมบทนะครับที่เป็น คำพูด เพ้อเจ้อนะครับ ทีนี้ระหว่าง ศีลข้อที่คำพูดเพ้อเจ้อเนี่ยผิดอกุศลกรรมบทข้อนี้นะฮะ มาเปรียบเทียบกับคำที่ผิด ปาราชิกที่เป็นคำอวดอุตริเนี่ยฮะ ระหว่างสองอย่างเนี่ย ให้น้ำหนักหรือ ผิดลักษณะไหนที่มันต้องบอกว่าผิดกับคำพูดเพ้อเจ้อกับปาราชิกในอวดอุตริเนี่ยอาจารย์ครับ
ขอโอกาสนะครับ เพ้อเจ้อคืออะไรครับ ฮะ
พูดเพ้อเจ้อนะอาจารย์ที่อยู่ใน
เพ้อเจ้อจริงๆแล้วเนี่ยนะครับขอโอกาสนะครับให้เรานึกถึงเรื่องรามเกียรติ์ดู นะเรื่องรามเกียรติ์นะครับมีการนำนางสีดาไปใช่ไหมครับ เจตนามันต่างนะครับเจตนาที่พูดอวดไว้อย่างนั้นนะไม่ใช่การเพ้อเจ้อนะ เจตนามันต่างอยู่นะครับ เป็นมุสาวาทได้ใช่ไหมครับที่จะเป็นโกหกอย่างหนึ่งถ้าจะเทียบอะไม่ใช่เพ้อเจ้อนะครับเป็นข้อมุสาวาทพูดโกหก ใช่ไหมไม่ใช่ข้อเพ้อเจ้อนะฉะนั้นเพ้อเจ้อมันจริงเรื่องจริงหรือเปล่าสมมติลิเกอ่ะเขาก็เล่นลิเกให้เราดูใช่ไหมครับตัวข้าพเจ้าผมไม่อยาก หลุดปากนะครับยิงร้องลิเกได้ด้วยนะครับ <laughs> ตัวข้าพเจ้าชื่อนั้นชื่อนี้นะครับมาจากเมืองนั้นเมืองนี้ความจริงไหมครับเนี่ย ไม่ใช่ความจริงนะครับเราก็รู้อยู่เขาก็อยู่แถวๆบ้านเราจะไหนคนเนี้ยนะครับที่เมายำเปอยู่เนี่ยนะ เขาพูดไปเราก็ไม่เชื่อใช่ไหมแต่พูดคำไม่จริงด้วย คำพวกนี้นี่ไม่ใช่เป็นการโกหกนะครับเพราะเจตนาเขาไม่ใช่คิดจะโกหกแต่จะเป็นการเพ้อเจ้อนะครับ ซึ่งเพ้อเจ้อก็มีอยู่สองอย่างนี้นะครับไม่ใช่ทางวาจาอย่างเดียวใช่ไหมเพ้อเจ้อทางกายได้ไหมครับ ได้นะครับเพ้อเจ้อทางกายละครใบ้ครับ นะละครใบ้เป็นต้นใช่ไหมครับ ฉะนั้นอุตริมนุสธรรมเนี่ยไม่ใช่การเพ้อเจ้อนะครับแต่ถ้าจะส่งเคราะห์เข้าในอกุศลกรรมบทก็จัดเข้าในข้อ มุสาวาท ถ้าจัดนะครับแต่เข้าในมุสาวาทได้ นะ
ที่ว่าพูดสัมภปราปะนะพวกนี้นะอาจารย์ตัวนี้นะเลยว่าจะแยกสองอย่างได้ไงน้ำหนักตรงไหนที่บอกว่ามันไม่ใช่พูดเพ้อเจ้อหรือสัมภปราปะเนี่ยนะอาจารย์ ถึงต้องเป็นถึงพูดอุตรินะอาจารย์ที่ว่าผิดปาราชิกนะครับอาจารย์
มองไม่เห็นคนพูดเลย ขอการนะครับอุตริมนุสธรรมนี่เขาคิดจะโกหกนะครับคิดจะหลอกด้วย ให้คนจะย่องตนเองใช่ไหมครับ
อ๋อครับครับ
มันต่างอยู่นะครับเพ้อเจ้อเนี่ยเช่นเล่าเรื่องตลกให้คนอื่นฟังอะไรพวกนี้นะครับเพ้อเจ้อที่มันไม่เป็นธรรมวินัยไม่เป็นธรรมะเนี่ยนะครับเดี๋ยวเพ้อเจ้อ มันต่างกันอยู่ พอเห็นชัดไหมครับ
แล้วน้ำหนักขนาดไหนอาจารย์ถึงบอกว่าถึงขั้นปาราชิกกับ พูด
น้ำหนักขนาดไหน
ครับต้องถึงว่าผิด ขั้นพูด อุตริเนี่ยนะอาจารย์
เอาน้ำหนักขนาดไหนก็องค์ที่เราเรียนมาแล้วไปจับเลยครับว่า <laughs> ได้ฟังช่วงปาราชิกใช่ไหมครับ ก็มีองค์อยู่ใช่ไหมครับหนึ่งอะไรครับอุตริมนุสธรรมมัสสะอัตนิอสันตตาใช่ไหมครับ อุตริมนุสธรรมไม่มีในตนนะครับสองอะไร มนุสสะ เอาช่วยหน่อยครับ ปาปิชตายะ มนุสสะชาติกัสสะ อาโรจนังนะครับบอกแก่บุคคลผู้มีชาติมนุษย์นะครับสาม อนัญญาปเทโสอวดตรงๆเลยนะครับสี่ ยสะอาโรเจติ ตัสสะ ข้อสี่ใช่ไหมอวดแก่บุคคลไม่มีชาติมนุษย์ข้อห้าก็ผู้ฟังรู้ความในขณะนั้น ผมพูดองค์ของสัมภปราปะให้ฟังดีกว่านะครับวิธีการจะวินิจฉัยอะไรต่างๆเนี่ย สิ่งสำคัญคือองค์นะครับ ก็เลยบอกว่าถ้าเราจะเรียนทุกสิกขาบทเลยนะครับปาราชิกสี่เนี่ยแค่ตัวอย่างเท่านั้นว่าต้องจำอะไรบ้าง จำองค์ครับสำคัญสุดนะครับองค์อาบัตินะครับแม้อกุศลกรรมบท10ก็มีองค์เช่นเดียวกันใช่ไหมครับองค์ของสัมภปราปะมีสองอย่างใช่ไหมหนึ่งคือ เรื่องเพ้อเจ้อนะครับเรื่องเหลวไหลมีเรื่องการนำนางสีดาไปเป็นต้นคือเรื่องพวกรามเกียรติ์นะครับสองคือ พูดใช่ไหมครับพูดสิ่งนั้นออกมานะครับแต่ถ้าเอาคนที่จะละสัมภปราปะได้จริงๆเนี่ยหมายถึงใครครับ พระอรหันต์ใช่ไหมครับพระอรหันต์นั้นเราทั่วไปก็ยังละไม่ได้นะครับก็พูดกัน แต่จะพูดมากพูดน้อยก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะนะ ผมเข้าใจว่ามันต่างกันชัดเจนอะนะครับ
ขอการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การพูดเพ้อเจ้อกับการพูดโกหก การพูดโกหกนี่มันมีเรื่องไม่จริง นะครับ ส่วนการพูดเพ้อเจ้อนะครับองค์ก็เกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องไร้ประโยชน์ นะครับที่เวลาที่ เราจะบอกว่าหรือว่าภิกษุรูปใดรูปหนึ่งนะครับมีความปรารถนาลามกต้องการ ปัจจัยทั้งหลายนะครับก็เลยพูดโกหกออกไปว่า ตนเนี่ยบรรลุปฐมฌานหรือว่าเป็นพระ อริยบุคคลมีพระโสดาบันเป็นต้น ทั้งที่คุณธรรมเหล่านั้นไม่มีในตน อย่างนี้นะครับอย่างนี้เรียกว่า พูดอวดอุตริมนุสธรรม ก็เป็นอาบัติปาราชิก ไม่เกี่ยวกับเพ้อเจ้อนะครับ เพราะนั้นน่ะ ต้องการที่จะพูด ให้เขาเข้าใจว่าตนเนี่ย เป็นพระอรหันต์หรือว่าเป็นพระอริยบุคคลขั้นใดขั้นหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วตนไม่มีนะครับ ส่วนเรื่องเพ้อเจ้อเหลวไหล ก็เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์นะครับเกี่ยวกับ การแสดงละครอะไรต่างๆแล้วก็นำมาพูดมาบอกกัน อย่างนี้นะครับ ซึ่งจุดมุ่งหมายของคนพูดนี่ต่าง จุดมุ่งหมายแรกต้องการโกหกเพื่อให้ได้ ลาภสักการะจุดมุ่งหมายที่สองก็พูดเพื่อเกิดความเพลิดเพลินสนุกสนาน
ประเด็นนี้ผ่านไหมครับ
ขอโอกาสพระเถระนะครับ ผม คำถามในปาราชิกข้อ4ครับ วัดอุตริ
ครับ
คือถ้าเป็น ยังไม่ถึงองค์ฌานยังไม่ถึงมรรคผลนี่เป็นการอวดอุตรินี่ ก็ยังไม่ถือเช่นอย่าง อุปจาระหรือว่าคณิกะอย่างนี้ไม่ถือว่าเป็น
ครับ
ถือว่าเป็นไหมครับอาจารย์
ยังครับยัง
ยังเนาะ
ครับถ้าอวดแค่อุปจาระยังนะครับ <laughs> พูดให้ฟังเลยก็ได้นะครับคือฌานนะครับ จะแบ่งเป็น ถ้าตัวฌานจริงๆมีสองใช่ไหมครับอุปจาระฌานกับอัปปนาฌานนะอุปจาระฌานก็คือยังไม่ได้ฌานนั่นแหละนะครับว่าใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับถ้าอัปปนาฌานก็คือได้ฌานไปแล้ว ตัวนี้ก็หมายถึงได้ฌานเลยนะครับที่จะเป็นอาบัติในข้ออวดนะต้องมีการได้ฌานเลยถึงจะเอานะครับถ้าบอกว่าผมได้อุปจาระ ก็ยังไม่นะครับเห็นไหม ยังไม่เป็นนะครับ เป็นอาบัติอะไรไหม การอวด นะ ถ้าอวดถ้าเราสนใจจะโกหกนี่โกหกหรือเปล่าครับเนี่ยคิดจะโกหกไหมครับ ถ้าคิดจะอวดใช่ไหมครับ
จะอวดครับ
ถ้าคิดจะอวดเลยเนี่ยคำพูดไม่จริงก็เป็นอาบัติ จริงๆเป็นปาจิตตีได้นะถ้าจิตคิดจะโกหกอ่ะ เห็นไหมครับ ถ้าพูดโกหกนะครับเป็นด้วยคิดจะโกหกจริงๆเป็นปาจิตตีได้นะเป็นปาจิตตีได้นะครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่เป็นอาบัติอะไรไหมครับ
ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ถ้าบุอวดกับภิกษุก็ไม่มีอาบัติอยู่แล้วครับ
อ๋อ
แม้บรรลุธรรมนะครับถ้าบรรลุธรรมจริงๆนะ ถ้าเราบรรลุธรรมจริงๆนะครับอวดกับภิกษุได้นะครับไม่เรียกว่าอวดหรอกบอกเลยบอกแก่ภิกษุได้ เพราะตามหลักแล้วเนี่ยในคัมภีร์วิสุทธิมรรคท่านจะพูดถึงภิกษุที่ไปเรียนกรรมฐานใช่ไหมครับควรจะเรียนกับใคร ควรจะเรียนกับบุคคลผู้เป็นพระอริยบุคคลใช่ไหมครับหรือว่าผู้เป็นพระหูสูตร และจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าใครเป็นพระอริยบุคคล ท่านบอกว่าถ้าเราตั้งใจจริงนะครับเราแสดงให้ท่านเห็นว่าเราตั้งใจจริงๆ ท่านจะบอกเราเองครับผู้ที่เป็นอาจารย์จะบอกเองว่าท่านเป็นพระอริยบุคคล อย่างพระเถระรูปหนึ่งเนี่ยมีภิกษุไปขอเรียนกรรมฐานจากท่านอ่ะ ท่านรู้ว่าภิกษุเนี่ยเป็นคนจริงจัง ท่านเหาะบนอากาศเลยครับแล้วก็สอนกรรมฐานบนอากาศ ให้รู้เลยว่าเราเป็นพระอรหันต์อย่างนี้เลยนะครับนั้นจริงๆแล้วบอกได้นะครับบอกอุตริมนุสธรรมของตัวเองที่ตัวเองบรรลุเนี่ยได้ถ้าเกิดเป็นบรรพชิตนะแต่ถ้าเกิดเป็นคฤหัสถ์เนี่ยบอกไม่ได้นะครับเป็นอาบัติปาจิตตีนะครับเป็นคฤหัสถ์ไปเป็นพวกสามเณรอนุปสัมบันอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้นะ
ขอโอกาสพระเถระอีกครั้งหนึ่งครับ เรื่องอุตริ คือไปสำคัญตนว่า บรรลุคือไปติดอยู่ที่วิปัสสนูกิเลสนะครับอาจารย์
ครับ
แล้ว รู้สึกว่า คือไม่มีใครบอกนะแต่ว่าไปอวดอุตไปบอกรู้สึกว่าตนนี้บรรลุแล้วอย่างนี้นะ
ครับ
โดยที่ รู้เท่าไม่ถึงการ ก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมครับเป็นปาราชิกเหมือนกันใช่ไหมครับ
ขอโอกาส โอ้ขอโอกาสครับถ้าวันนี้ปัสสนุปกิเลสจริงๆนะครับถ้าได้ถึงอุทยพยญาณจริงๆก็ไม่เป็นนะครับอนาบัตินะครับ อธิมานะใช่ไหมอันนี้แต่ละอธิมานาเว้นแต่สำคัญว่าได้บรรลุนะครับ แต่เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่คนที่จะถึงง่ายๆนะครับไอ้พวกอย่างนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องที่ยากนะครับเป็นเรื่องที่ยาก ก็ ได้ว่า เราว่าคิดแง่ร้ายหรือเปล่าถ้าเกิดเห็นเขาว่าอวดน่ะก็คิดในแง่นี้ก่อนนะครับว่า มันเป็นเรื่องที่ยากไงคนที่จะบรรลุธรรมนะครับต้องใส่ใจตรงนี้ก่อน ใครจะถามอะไรไหมครับ
ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ขอโอกาส หลวงพ่อนะครับ ในปาราชิกข้อที่3นะครับ ฆ่ามนุษย์
ครับ
สมมติว่า ผมมีตังค์นะ
ครับ
จะจ้างฆ่า ผมก็ไปจ้างพระอีกรูปหนึ่งเพื่อจะสมมติว่าเป็นพระอาจารย์นะครับ
ครับโอ้โห พูดผมเลยนะครับ
ขอ สมมตินะครับก็คือ
ครับ
ผมมีเงินผมไปจ้าง
ครับ
บุคคลที่สอง เพื่อจะไปฆ่า พระอาจารย์แต่บุคคลที่สองไปจ้างอีกคนหนึ่ง
ครับ
<laughs> คือผมบอกว่าวันนี้ผมพรุ่งนี้ ประมาณสักเที่ยง ลงมือเลยตรงนั้น แต่ว่าบุคคลที่สองไปจ้างอีกมือหนึ่ง มือฆ่าอีกมือหนึ่ง ไปสังหารนะแต่ เป็นคนละเวลา แต่เป็นไม่ใช่ตอนเที่ยงแล้วก็ เขาก็ สั่งบุคคลที่สองนั้นไปฆ่าบุคคลที่สามอย่างเงี้ย คือ จะเป็นปาราชิกเหมือนกันใช่ไหมครับ
ขอโอกาสนะครับเขาสั่งให้บุคคลนั้นไปฆ่านี่ครับเขาไม่ได้สั่งให้บุคคลอื่นไปฆ่านี่
คือผมสั่งอีกคนหนึ่งแต่คนหนึ่งไปจ้างอีกคนหนึ่งนะครับ
ครับผม
คือเขาไม่อยากฆ่าเองนะคือเขาไปจ้างอีกคนหนึ่งไปฆ่านะ
มันจะตรงตามคำสั่งไหมครับเนี่ย เราสั่งให้เขาไปฆ่านะครับแต่เขาดันไปจ้างคนอื่นไปฆ่า
ครับ
นะ
คือแล้วก็สำเร็จด้วยการฆ่าแล้วคนที่ถูกฆ่าก็ตายครับ
มันไม่ตรง
คือจะเป็นปาราชิกไหมครับ
การสั่งนะครับขอโอกาสนะ การสั่งที่จะเป็นปาราชิกได้ต้องเป็นการ ความตรงตามคำสั่งนะครับเราสั่งให้บุคคลนั้นไปฆ่า แต่เขาไปใช้บุคคลอื่นได้ฆ่าเนี่ยมันไม่ตรงใช่ไหมครับไม่ตรงตามคำสั่งนะ
ครับ ไม่เป็นใช่ไหมครับ
ครับหรืออาจารย์มีความเห็นยังไงไหมครับ
ขอโอกาสพระอาจารย์คำถามอาจจะเป็นอย่างนี้ได้ฟังดูแล้วอาจจะงงนะผมเข้าใจว่าท่าน
ถามยังไง
หลวงพี่พลเนี่ยอาจจะ กำลังจะเป็นคนว่างจ้างวันนะจ้างฆ่านะ
ครับ ครับ
ไปจ้างนายกไปฆ่าพระอาจารย์นี่แหละที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้นะ
ครับ
จ้างนายกเนี่ยไปฆ่าไปสังหารพระอาจารย์นี่แหละ
ครับ ครับ
ชัดเจนเนี่ยแต่ปรากฏว่านายกก็ไปจ้างต่อนายขอไปนะ
ครับ ครับ
ทีนี้ บอกสั่งบอกว่าให้นายกไปเวลา12นะเวลาเที่ยงนะ บอกว่านายกเนี่ย ไปสังหารนะเวลาเที่ยงแต่ปรากฏว่าไปจ้างนายขอต่อ
ครับ
แล้วก็ไปอาจจะบอกหรือไม่บอกเวลาก็ได้แต่ปรากฏว่า ไม่ใช่ไปสังหารเวลา12ไปสังหารเวลาสมมตินะเวลา17นี่นะอาจารย์
ครับ
17ก็คือพระอาจารย์นั่นก็คือ ไม่เหลือแล้วฮะก็คือตายแน่ๆเลย
ครับ
ทีนี้คือคำถามอาจจะถามว่าไอ้ผมเนี่ยคือผมหลวงพี่พลเนี่ย ผมจะปาราชิกไหมอย่างเงี้ยนะอาจารย์
โอ้โหคำถามซับซ้อน
คนสั่งให้ไปฆ่าเนี่ยปาราชิกไหมนะหรือใครปาราชิกเนี่ยนะอาจารย์
ครับ การสั่งนะครับโอกาสนะครับการสั่งที่จะเป็นปาราชิกต้องตรงตามคำสั่งนะครับต้องตรงตามคำสั่ง เราเจ้านี้ไปจับแล้วก็ง่ายแล้ว ถ้าเรามันไม่ตรงตามคำสั่งก็ไม่เป็นนะครับ แล้วสั่งให้บุคคลนั้นฆ่า นะ เราสั่งไปเลยว่าให้ท่านเนี่ยเป็นคนฆ่านะครับเราเจาะจงไปเลยใช่ไหมครับ นี่ถือ ครับ แต่มันไม่มีข้อนี้ให้ ไม่มีข้อ น่าจะจัดเป็นข้อกิริยาวิเศษนะครับข้อนี้กิริยาวิเศษโสติอีเมนะครับข้อความวิเศษแห่งกิริยานะครับที่บอกว่าสั่งให้ใช้มีดแทงเป็นต้นนะ ถ้าเกิดเราทำไม่ตรงตามคำสั่งเราไปใช้ดาบฟันคอว่าสั่งให้ใช้ดาบแทงแต่ใช้ดาบเขาไปใช้ดาบฟันให้เราเงี้ยยังไม่เป็นปาราชิกเลยครับ ที่เราสั่งเจาะจงเขาเลยว่าให้เขาเป็นคนฆ่านะครับเขากลับไปสั่งต่อนะครับมันผิดคำสั่งชัดเจนนะครับ ก็ไม่เป็นปาราชิกนะครับภิกษุผู้สั่งนะแต่จะเป็นอาบัติทุกกฎได้นะครับแต่ภิกษุผู้ไปสั่งต่อเนี่ยอันนี้เป็นได้ถ้าสั่งต่อแล้วนะครับ สั่งต่อเขาแล้วเขาฆ่าสำเร็จตามคำสั่งของตนคนที่สองที่สั่งนะ คนที่สองที่สั่งก็จะเป็นปาราชิกได้นะครับคนที่ฆ่าก็เป็นคนที่สั่งฆ่าคนที่สองก็เป็นนะครับ ทันไหมครับ
ครับเมื่อกี้เห็นหลวงพ่อยกมือนะครับ
หลวงพ่อจะถามอะไรไหมครับ
หลวงพ่อปรารภถาม
ขอโอกาสครูบาอาจารย์ทุกท่าน ก็เพื่อนสาธมิก และลูกหลานเณรก็ หลวงพ่ออนันต์ ธรรมานันโท อุปสมบทที่วัดกู่คำเชียงใหม่นี้ปัจจุบันไปอยู่ที่ ดอยแม่สลองจังหวัดเชียงราย ก็ได้มาร่วมกับทาง เครือข่ายพุทธบริษัท รักษาธรรมวินัยเป็นครั้งแรก ก็ขอโอกาสถือ หลวงพ่อเพิ่งจะบวชได้3 พรรษา ก็มีความรู้ก็ยังไม่มากนัก ก็ ขอโอกาสครูบาอาจารย์สักถามเรื่องโดยเฉพาะเรื่องอวดอุตริอีกนิดนึง เราส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่าจะเป็นเกี่ยวกับ ทางด้านภิกษุซะส่วนใหญ่ แต่ถ้าเป็นฆราวาส เข้าใจตนว่า ได้บรรลุแล้วก็พูดอวดอันนี้ ก็เข้าใจแล้วว่ามันก็ไม่เป็น ไม่คงจะไม่เกี่ยวคงจะไม่อาบัติหรอกแต่ว่ามันจะคงจะไม่สมควรมากกว่า ก็จะขอโอกาสครูบาอาจารย์ช่วย วิเคราะห์หรือยัง บ้างนิดหน่อย หรือในกรณีที่บางรูปพระภิกษุบางรูปก็ดี ไม่เชิงพูดบทอุตริ ว่าบรรลุ ธรรมชั้นสูงอย่างใดแต่ว่า ไปอวดอ้างกับทางฆราวาส ญาติโยมว่า เป็นวิชาทางด้านอาจจะแก้กรรมลดกรรมอะไรต่างๆ ไปทางด้านวิชามารอะไรทางนี้ นั่นจะจัดเข้าใน อวดอุตริหรือเปล่า ก็ขอถามเบื้องต้นแค่นี้ก่อน
ขอโอกาสตอบปัญหานะครับเกี่ยวกับคำถาม ที่ว่าถ้าเป็นโยม อวดว่าตนได้บรรลุอะไรต่างๆนะครับ ถ้าหากว่า ตน ไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงนะครับเราก็ไปดูใน สิกขาบทของโยมนะครับศีล ข้อมุสาวาทนะครับ ถ้าหากว่าเป็นเรื่องไม่จริง มีจิตคิดจะ พูดเรื่องไม่จริงนั้นนะครับมีความพยายามแล้วก็พูดออกไป ถ้าหากว่า คนฟังฟังเข้าใจ ก็ ผิดศีลนะครับข้อ มุสาวาทนะก็มีโทษนะเป็นอกุศลกรรม เป็นเหตุให้นำเกิดในอบายนะครับ เป็นสัตว์นรกเปรตสุรกายและสัตว์เดรัจฉานได้ตามแต่กำลังของกรรมนั้นๆก็ไม่ควรทำนะครับเพราะว่ามันเป็น อกุศล แต่ถ้าหากว่าเขาได้บรรลุจริงๆอันนี้ก็ สามารถบอกได้นะครับถ้าเขาประสงค์จะบอก จากที่เราเคยได้ยินได้ฟังได้อ่านพระสูตรหรือว่าได้อ่านพระวินัยนี่แหละฮะ เวลาที่พระท่านบรรลุธรรมเนี่ยท่านก็บอก เหมือนอย่างในสิกขาบทข้อ สังฆาทิเศษนะ สิกขาบทที่พระทัพพระมลบุตรถูกโจทย์ ด้วยอาบัติปาราชิกไม่มีมูล ท่านก็เป็นพระอรหันต์ ตั้งแต่ท่านอายุ7 ขวบ และท่านก็ไม่มีกิจที่จะทำต่อไปแล้วนะครับคือ กิจที่จะประพฤติปฏิบัติเพื่อให้ได้ คุณธรรมที่ยิ่งขึ้นไปไม่มีแล้ว ท่านก็เลยไปบอกว่าท่านเนี่ยได้บรรลุกับพระผู้มีพระภาค นะ และก็ได้รับหน้าที่ในการ จัดเสนาสนะแล้วก็แจกภัตแก่พระภิกษุสงฆ์ ฉะนั้นถ้าหากว่ามีคุณธรรมจริงก็บอกได้ ซึ่งการบอกนี่ก็เป็นการยืนยันว่าคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยไม่ไร้ผล ไม่เป็นหมัน นะครับก็สามารถบอกได้เพื่อที่จะให้ ผู้ที่ได้ยินได้ฟังหรือมีศรัทธาเนี่ยเกิดความเลื่อมใสแล้วก็ประพฤติปฏิบัติตามอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าหากว่าไม่ได้แล้วก็มีจิตคิดปรารถนาลามกนะครับอย่างนี้เนี่ยก็ไม่ควรก็มีโทษกับตนเอง ส่วนเกี่ยวกับเรื่องของการแก้กรรมอะไรต่างๆนะครับถ้าบอกว่าตนสามารถแก้กรรมได้อะไรได้ ก็ไม่ชื่อว่าเป็นการอวดอุตริมนุสธรรมนะครับเพราะไม่มีการ ไปพาดพิงว่าตนได้ฌานแต่อย่างใดนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นการ ทำแบบนั้นเพื่อที่จะให้ได้เงินได้ทองหรือว่าได้ปัจจัยไทยธรรมมาเลี้ยงชีวิตอย่างนี้ก็ไม่ควรนะครับ ก็ตอบแค่นี้ครับ
ขอโอกาสครับอาจารย์ เรื่องของอาบัติปาราชิกนี่นะอาจารย์ ได้ยินได้ฟังมานะว่า พระภิกษุที่ มีอาบัติปาราชิกนี่นะ ก็เยอะเหมือนกันนะแต่ก็ ยัง ไม่ได้สึกนะ ไม่ได้สึกก็ยัง นุ่งห่มจีวรแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่เป็นนักบวชอยู่นะ ทีนี้ ก็เป็นข้อ อยากจะทราบนะอาจารย์ว่า คืออยากจะทราบว่า อาการหรือลักษณะนะหรือหน้าตานะ ของ พระภิกษุที่ อาบัติปาราชิกนะอาจารย์ ว่าเป็นยังไงนะอาจารย์
อ้าว
ขอการตอบนะครับตอบว่าไม่รู้จริงๆนะครับ เราไม่รู้ได้นะครับว่าภิกษุรูปนั้นต้องอาบัติปาราชิกแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง ก็รู้ไม่ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเวลาที่ ท่านได้ยินได้ฟัง หรือท่านระลึกนึกถึงโทษที่จะเกิดขึ้นกับท่านเนี่ย ท่านก็จะ อยู่ไม่ได้นะครับเกิดวิปฏิสาร นั้นบางทีบางท่านที่ประพฤติจนเคยชิน จนกระทั่งไม่ได้มีความสำคัญว่าโลกนี้ โลกหน้ามีนะครับ สิกขาบทที่9ล่วงมันจะมีโทษเป็นเหตุให้ บุคคลคนนั้นไปเกิดในอบายเป็นสัตว์นรกหรือสัตว์เดรัจฉาน เขาก็ประพฤติกันไปนะครับบางทีก็หน้ายิ้มระรื่นนี่แหละครับ แต่บางครั้งบางคนถ้าหากว่าเกิด ประพฤติเสียหายไปแล้วถ้าได้ยินได้ฟัง โทษที่จะติดตามมาเนี่ยสึก บางครั้งบางคนบางรูปนะครับกระอักเลือด อย่างนี้นะครับ อันนี้นี่ก็ ลองให้ท่านมหานรินทร์ลองตอบบ้างนะครับเกี่ยวกับ ภิกษุที่ต้องอาบัติปาราชิกแล้วก่อนหน้านั้นนี่ยังไม่ได้สึกก็เข้าใจว่าตนเนี่ยยังไม่มีโทษอะไรพอพระองค์ไปแสดงธรรม
ขอการครับเมื่อกี้เหมือนฟังคำถามว่า
หน้าตาเป็นไง
พอปาราชิกเราจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ก็คงหน้าตาเหมือนเดิมครับนะ ก็คงไม่ได้เปลี่ยนไปหมายความหมายแบบนั้นหรือเปล่าครับหน้าตาเป็นยังไงหมายถึงว่าปาราชิกมันจะไปทำให้หน้าตาผิดแปลกไปอย่างนี้หรือเปล่า คือหมายถึงยังไงครับยังไม่เข้าใจคำถามนะครับ
ขอโอกาสพระเถระนะครับขอ เรื่องอวดอุตรินี่แหละครับพระอาจารย์
เดี๋ยวเมื่อกี้ตรงปาราชิกหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย
แล้วมั่ง พอแล้วเหรอ
ขอโอกาสอาจารย์ครับ
เคลียร์แล้วเนาะ
ก็จริงๆคือเจตนาคำถามก็คือพอจะแยกแยะอย่างที่อาจารย์พระอาจารย์สมบูรณ์ได้ตอบนะก็พอได้ความกระจ่างอยู่คือจริงๆก็ ถ้าสามารถที่จะแยกแยะหน้าตานะว่ามีอาการลักษณะอะไรเงี้ยนะฮะ พอจะ แยกชัดเจนไหมว่าคนนี้ปาราชิกนะคนนี้ไม่ปาราชิกนะอาจารย์ประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าถ้ากรณีที่ท่านอาจารย์ได้ตอบไปก็ถือว่าเป็น โทษหรือ ผู้ที่ปาราชิกก็คงจะเป็นลักษณะ ต้องรู้อาการของตัวเองอะไรประมาณนั้นใช่ไหมแต่ว่าถ้าสามารถที่จะบ่งบอกได้นะอาจารย์ถ้าชี้บอกได้ก็ จะเป็นลักษณะยังไงอาจารย์ถ้าสามารถแยกแยกได้นะอาจารย์ครับ
ขอโอกาสนะครับคือคงจะหมายถึงว่าก็ต้องดูนะครับเพราะปาราชิกบางทีก็ไม่รู้ก็มีนะครับ คือบวชเข้ามาแล้วก็ยังไม่รู้อย่างนี้นะครับว่าอะไรเป็นสิกขาบทของตนอย่างนี้นะครับก็ไปทำมันก็ปาราชิกนะครับไม่ได้หมายความว่าจะต้องรู้ก่อนแล้วเป็นปาราชิกเพราะฉะนั้นภิกษุนั้นก็ยังมีหน้าตาเหมือนเดิมคือท่านไม่ได้รู้ไม่ได้สนใจอะไรนะครับถ้าบวชขึ้นนะครับคือถ้าเกิดกรรมที่ทำอุปสมบทไม่ได้กำเริบอะไรในสมบัติห้านั้นนะครับท่านก็เป็นพระภิกษุ ทีนี้เมื่อท่านไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนก็สามารถที่จะต้องอาบัติปาราชิกได้นะครับ ก็หน้าตาท่านก็คงจะเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะที่รู้แล้วแล้วไปทำนะครับก็ต้องดูว่าท่านมีหิริโอตตัปปะมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้าคนที่มีหิริโอตตัปปะมากนะครับก็คือคงจะเกิดความวิปฏิสารพอสมควรนะครับหน้าตาก็คงจะเศร้าหมองหมองคล้ำไป อย่างเช่นกินอาหารไม่ค่อยได้อย่างนี้นะครับอาจจะซูบผอมไปอะไรก็อาจจะดูได้แต่มันคงจะ ให้ไปพูดว่าหน้าตาแบบนี้แหละเป็นปาราชิกไอ้แบบนี้ไม่เป็นปาราชิกก็คงยากนะครับเพราะว่ามันก็คงแล้วแต่ท่านนะครับ คงจะแยกแยะได้แค่นี้แหละครับ
ก็
มีอะไร
ผ่านไปนะครับเกี่ยวกับการต้องอาบัติปาราชิกแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงก็ อยู่ที่ว่าผู้นั้นมีวิปฏิสารหรือไม่นะครับถ้ามีวิปฏิสารอย่าว่าแต่หน้าตาเลยครับไม่ว่าเลือดก็ยังกระอักออกมาเป็นเลือดเลยนะครับในคราวที่ฟัง โทษของการ ก้าวล่วงสิกขาบทนะครับอันนี้ก็ ต่อเพื่อที่จะให้ได้สำรวมระวังนะครับ